สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ LongperdpaiOracle Channel นะคะ Pick a Card วันนี้หัวข้อข่าวดีที่จะเกิดขึ้นก่อน สิ้นปีนะก่อนจบปี สองห้าหกเจ็ด เนาะ มีให้เลือกทั้งหมด สาม กอง กองแรกกองที่ หนึ่ง กองไพ่พระราหูนะคะ สามารถเลือกคำทำนายจากหน้าไพ่หรือว่า time stamp ข้างล่างก็ได้ กองที่สองเป็นแมงสี่หูห้าตา เราอาจจะถูกจริตหรือไพ่ใบนี้ดึงดูดเราก็ได้เลือกกองนั้นนะคะ กองที่สามเป็นพระอัคนีอ่ะ ถ้าเลือกได้แล้วไปฟังคำทำนายกันเลยนะ คนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ พระราหู โดดเด่นในคนที่มีเลขห้าเลขหกในวันเกิด จริงๆแล้วเด่นมากๆเลยอาจจะเป็นพวกคนเกิดวันอังคาร หรือเกิดวันพุธกลางคืน ก็ได้นะ แต่จากหน้าไพ่เลขห้าเลขหกมันเป็นวันพฤหัสกับวันศุกร์ แต่ถ้าถามเราดาวพระพระราหูเนี่ยเรามองว่าเป็นคนเกิดวันอังคารมากกว่าเออ อ่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ยช่วงเวลาที่ผ่านมาในปีนี้ลุ่มหลงมัวเมามากเด่นมากในเรื่องสีเทา อาจจะถูกหวยบ่อย เที่ยวบ่อย กินเที่ยวบ่อย บางคนมีความค่อนข้างที่จะเจ้าชู้ เอ่อ เจ้าอารมณ์มากๆ ดวงแข็งนะคะ บางคนทำงานสายข้าราชการได้ เห็นไพ่ไหมมีราหู มี ปู่ ไม่แน่ใจอ่ะ คือเป็นยักษ์ก็น่าจะเป็น อันนี้ไม่แน่ใจนะ แล้วก็มี ครุฑ เออ ค่อนข้างที่จะไปในสายเข้มแข็ง พลังอำนาจบารมีดวงแข็ง แล้วก็เกี่ยวข้องกับอิทธิพลอ่ะ เออ ความมีอิทธิพล ถ้าเกิดเรื่องไม่ดีมักจะเอาตัวรอดได้ เออ บางคนในที่นี้ติดแฟนไม่ก็แอบเจ้าชู้นะ ขอเช็คพลังงานของคนที่เลือกกองที่หนึ่งหน่อยนะคะ ว่าแบบพบเจออะไรมาบ้างในช่วงที่ผ่านมา คิงถือถ้วย The High Priestess เจ็ดดาบ อืม เกี่ยวข้องกับสีเทาจริง สีเทาบางคนในที่นี้เป็น ช้อยเป็นตัวเลือก เป็นคนในความลับ เป็น บ้านเล็กอะ สี่ไม้ ใช้คำว่าบางคนนะเมื่อกี้ แล้วก็อัศวินถือถ้วยใต้สำรับเป็นสามดาบ เลขสามเลขเจ็ดธาตุลมเมถุนตุลกุมเด่นมากๆ แล้วก็เด่นในธาตุมีน ธาตุไฟเลขสี่เมษสิงห์ธนูได้ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาในปีนี้เด่นมากๆในเรื่องความผิดหวังฝังใจรักสามเศร้าความแบบ มีเรื่องที่มันฝังอยู่ในใจตัวเราเองเป็นคนที่มีความสุขได้เป็นคนที่มีคนเข้ามาคอยขอความช่วยเหลือขอคำปรึกษา และเป็นที่พึ่งพาให้กับคนทุกคนเป็นคนที่ใจดีกับคนรอบตัวมากๆเป็นคนที่ใช้เงินเก่งนะคะฟุ่มเฟือยมากๆแล้วก็ใช้เงินไปกับสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบหรือ ใช้จ่ายไปกับความสวยความงามของตัวเองอารมณ์ค่อนข้างที่จะแปรปรวนและ มีเซนส์น่ะ มีเซนส์มีสัญชาตญาณที่ดีมากๆทีเนี้ยคนที่เลือกกองที่หนึ่ง ชีวิตค่อนข้างที่จะเจออุปสรรคมาเยอะแต่รอดมาได้ตลอดไม่รู้ว่ารอดมาได้ด้วยยังไงแบบ มันมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นเรื่องที่ฝังใจเรื่องที่ทำให้เราแบบ ก็แทบจะทรุดอยู่เหมือนกันแต่เราก็ผ่านมาได้ทุกครั้งด้วยสติปัญญาเหรอ สติปัญญาครอบครัวคนรอบตัวคนรักหรือใครก็ตามที่เป็นความมั่นคงอะพาเราออกมาได้ คนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ยโดดเด่นมากๆในเรื่องการใช้เล่ห์เหลี่ยมการใช้สติปัญญาการใช้ความคิด บางทีก็อาจจะไม่ได้ซื่อตรงนักหมายความว่า ก็เหลี่ยมอะนึกออกใช่เปล่าแต่ได้ในสิ่งที่ต้องการมา อืมมีปัญหาไหมเหรอเรียกได้ว่าปัญหาอะไรก็ตามที่เข้ามาในปีนี้กองที่หนึ่งใช้สติปัญญาผ่านมาได้หมดแล้วก็กองที่หนึ่งในปีนี้เด่นในเรื่องความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักหรือว่าคนรักในช่วงปลายปีอะอาจจะเริ่มเจอความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงตัวเราเองได้ทำอะไรตามใจตัวเองไม่ว่าจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยว การอยากไปไหนก็ไปมีอุปสรรคเล็กน้อยแต่สุดท้ายก็ไปอยู่ดีก็ทำอยู่ดีก็เลยรู้สึกว่า ชีวิตเหมือนจะมีอุปสรรคนะแต่ก็ผ่านมาได้โดยตลอดเวลาผ่านมาได้เรื่อยๆอะขอเช็คลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ตุล คนเกิดวันพุธค่ะ ธนู คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันอาทิตย์ อ่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อยว่าเรื่องดีๆอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เลือกกองที่หนึ่งก่อน ก่อนจบปีนี้ ข่าวดีเรื่องดีๆมีอะไรบ้างไหมที่จะเกิดขึ้นขอให้ไพ่บอกหน่อยนะ อืม คิงถือไม้นะคะ Judgment ค่ะ The Tower สามถ้วย สองเหรียญ จริงๆก็พอจะอ่านได้แล้วแหละ แต่ว่าเพื่อความชัวร์นะ กองที่หนึ่งขอเตือนหรือขอพูดอย่างหนึ่งได้ปะ ฝังใจเรื่องอะไรอะ เรื่องความรัก เรื่องความผิดหวัง หรือเรื่องอะไรที่รู้สึกว่ามัน มันเป็นแผลในใจอะ เออ มันยังตามหลอกหลอนอยู่เลยอะ มัน มันยังติดอยู่ในใจเรื่อยๆเลยอะ เป็นเรื่องงาน เรื่องความรัก เรื่องความสำเร็จหรือเปล่า อืม เดี๋ยวขอขยายไพ่สองใบนะคะ ขอจัดเมนต์หนึ่ง อืม Judgment ขยายได้เก้าดาบ The Tower ขยายได้อะไรอ่ะ อืม โอเค เหมือนว่าจริงๆแล้วกองที่หนึ่งอะ ข่าวดีจะเป็นเรื่องการงานความสำเร็จนะ ก่อนหน้านี้กองที่หนึ่งเหมือนจะวางแผนคิดไว้แล้วว่าจะลงมือทำธุรกิจบางอย่างหรือทำบางสิ่งบางอย่าง บางคนจะเป็นการวางแผนเดินทางวางแผนอะไรก็ได้ที่มันมีเป้าหมายที่เราจะไปทำอะ แต่ทีนี้มันยังไม่ได้ถึงเวลายังไม่ถึงโอกาสสักที กองที่หนึ่งเครียดกับสิ่งนั้นมากๆ กลัวว่าพูดออกมาแล้วคนจะไม่เก็ต กลัวว่าพูดออกมาแล้วจะแบบเหมือนไม่มีใครเห็นด้วยอะ ทีเนี้ยข่าวดีที่จะเกิดขึ้นก่อนสิ้นปีนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องของการงานความก้าวหน้าความสำเร็จ สิ่งดีๆข่าวดีจะมีเข้ามากองที่หนึ่ง จะปลดปล่อยความเครียดได้ อะไรที่เคยคิดเยอะคิดมาก อะไรที่มันเป็นปัญหาในเรื่องการนอนไม่หลับ ความทุกข์ใจที่เกิดขึ้นกับตัวเราอ่ะ มันจะดีขึ้น มันจะค่อยๆดีขึ้น มันจะค่อยๆเปิดเผยขึ้น แล้วทีเนี้ยระวังนิดนึงในเรื่องของการเดินทางอาจจะ เราไม่ได้มองว่าเป็นอุบัติเหตุใหญ่อะ แต่สำหรับเรา The Tower ตอนนี้ คือความหมายมันคือเรื่องไม่ดีใช่ปะ แต่จากหน้าไพ่นะตรงนี้เราแค่มีความรู้สึกว่า กองที่หนึ่งจะเป็นการเดินทางด่วน การไปนั่นไปนี่ปุบปับ บางคนอ่ะ เขาจะไปเที่ยวอ่ะ เขาวางแผนกันเป็นอาทิตย์ วางแผนกันเป็นเดือน กองที่หนึ่งในช่วงนี้ก่อนสิ้นปีอยากไปก็ไปเลยปุบปับ ชวนปุ๊บพูด พูดแล้วก็ไป นอนไม่หลับเครียดคิดมากรู้สึกไม่ดี อ่ะบอกเพื่อน เพื่อนถามไปเที่ยวไหม อ่ะงั้นไปก็ไป ประมาณนี้เลย แล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยวจะมีข่าวดีในเรื่องการงานเข้ามากระทันหันเช่นเดียวกันนะ ปุบปับมากๆ แล้วก็ดูเหมือนจะมีการซ่อมสร้างต่อเติมการรีโนเวทบ้านอาคารสถานที่เพื่อที่จะเฉลิมฉลองหรือ เพื่อที่จะทำงานทำธุรกิจแล้วจะประสบความสำเร็จมากๆ เด่นในเรื่องการเฉลิมฉลองความสำเร็จการได้ดั่งใจ งานมงคลงานสีขาว เอ่อ อาจจะยังต้องคงหมุนเงินอยู่แต่ไม่ติดขัดในเรื่องการเงินนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะ กองที่สองไพ่ใบนี้ มีเลขสามในวันเกิด เกิดวันอังคาร เหนื่อย อุปสรรคเยอะ ต้องลงมือทำด้วยตัวเอง เป็นไพ่แมงสี่หูห้าตา มันเป็นความเชื่อของคนเหนือ ใครที่มาดูมีเชื้อสายทางภาคเหนือหรือเปล่า แล้วก็จริงๆแล้วมันค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆในเรื่องความมั่งมีความ ความมั่นคง มั่งมีอ่ะ เออ เออ ในเรื่องของการเงิน แล้วก็จริงๆถ้ารักษาศีลถือศีลจะดีมากๆ มันจะทำให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ใครที่เคยลำบากมาก่อนในช่วงนี้จะประสบความสำเร็จเหมือนเด่นในเรื่องการเงินจริงๆ แต่ว่าข้อดีคือเรื่องการเงิน ข้อเสียคือเรื่องชู้สาว ก็อันนี้ก็อยากให้ระวังนิดนึง เพราะว่าดูเหมือนความสัมพันธ์แอบมีปัญหาในบางคนนะ ไม่ ไม่ได้บอกถึงทุกคน อ่ะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานของคนที่เลือกกองที่สองนะคะสิบถ้วย แปดไม้ แปดถ้วย หกเหรียญค่ะ แล้วก็สามเหรียญนะคะ ใต้สำรับเป็น The Hierophant จริงๆโดดเด่นในเรื่องการศึกษาครูบาอาจารย์ พระพรหม การเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การขอความช่วยเหลือ การขอคำอวยพร การขอพร เออ ใช้คำว่าขอพรดีกว่า โดดเด่นในคนที่มีเลขแปด ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุดินพฤษภกันมังกร เลขหก เลขสาม เลขแปด เลขหก เลขสาม แล้วก็ลัคนาราศีพฤษภ ก่อนหน้านี้เคยเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์หรือเด่นในเรื่องการศึกษา ศึกษาต่อเรียนต่อ ทำอาชีพส่งเสริมเกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์ไหม ในบางคนไม่ได้ทำ ไม่ได้ถือศีล ไม่ได้อะไร แต่มองว่าปัญหาที่มีหรือเรื่องอะไรก็ตามที่เครียดคิดเยอะคิดมาก มันถูกคลี่คลาย มันถูก ถูกได้รับความช่วยเหลือและการแก้ไข ไพ่สิบถ้วยขึ้นมาบอกถึงความมั่นคง ความสุขกับครอบครัว หรือการมีความสุขกับการอยู่กับคนเยอะๆ คนที่เลือกกองที่สองพูดเก่ง คุยเก่ง เจรจาเก่ง ในช่วงนี้เด่นในเรื่องการเดินทาง ชีวิตค่อนข้างที่จะไปเรื่อยๆ ในเรื่องของการงานงานเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ขาดสาย แต่ติดตรงที่ว่าตัวเราเองรู้สึกอยากปลีกวิเวก อยากอยู่คนเดียว อยากหลบหลีกไปอยู่ในพื้นที่เงียบๆคนเดียว กับกับอีแค่แบบว่ารู้สึกไม่ได้ดั่งใจไม่โอเคไม่ happy เลยอยากปลีกตัวจังเลยยังชอบทุกคนที่อยู่รอบตัวยัง happy กับทุกสิ่งทุกอย่างสถานที่ทุกอย่างรู้สึกดีหมดแต่ใจเรามันไม่ค่อยโอเคเราก็เลยอยากปลีกตัวก็ได้ บางคนในที่นี้มีการเดินทางไปแหล่งชนบทก็ได้จากการที่ได้อยู่กับครอบครัวแล้วได้ปลีกตัวออกมาก็ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจแต่ก็ไปอยู่ดีเพราะมันมีสิ่งที่ดีรออยู่อ่ะ เด่นในเรื่องการทำทาน การช่วยเหลือบุคคลในเรื่องการเงินหากตัวเราเองเดือดร้อนจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆหรือถ้าเราพอมีพอกินอาจจะชอบทำบุญทำทานแล้วก็แจกเงินน่ะแต่มองว่าคนที่เลือกกองที่สองไม่มีปัญหาในเรื่องการเงินเลยนะถ้ามีปัญหาสะดุดปุ๊บมีคนเข้ามาช่วยมีคนนิดๆหน่อยๆก็คือการช่วย อืม โดดเด่นในเรื่องการทำงานศิลปศาสตร์การทำงานเฉพาะด้านการทำงานช่าง งานช่างงานศิลปะอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับอาร์ติสและการก่อสร้างสถาปัตย์ทุกอย่างเกี่ยวข้องหมดแล้วก็โดดเด่นในเรื่องการเซ็นสัญญาการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมการมีลูกค้าการมีสัญญาจ้างการมีพันธะคู่สัญญาอย่างเงี้ยเด่นหมดรวมกันแล้วกองที่สองเนี่ยไม่ไม่เสียหายในเรื่องการเงิน ใช้จ่ายแบบ ฟุ่มเฟือยมากๆแล้วก็มีความสุขแต่ตัวเราเองรู้สึกขาดบางสิ่งบางอย่างไปก็ได้ โอเคเนาะเดี๋ยวขอเช็คลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่สองกับ อืม พูดผิดพูดถูกอะ ลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่สอง เป็นชาวลัคนาราศีกันนะคะไพ่ที่ร่วงขอไม่นับได้ไหมอะเออ เดี๋ยวดูว่าเขาจะออกมาอีกทีหนึ่งไหม กองที่สองมีลัคนาราศีอะไรบ้าง มีกันมีตุล มีกุม คนเกิดวันพฤหัส คนในที่เนี้ยอยากมีครอบครัวที่มั่นคงแต่ในภาคปฏิบัติจริงๆก็เลือกเงินมากกว่าโฟกัสไปที่เงินอะ แล้วก็คนเกิดวันเสาร์นะคะ กันตุลกุมพฤหัสเสาร์อ่ะ เอออาจจะมีครูก็ได้จริงๆนะคนที่คอยช่วยเหลือคอยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำคนรอบตัวอย่างเงี้ย เป็นไปได้หมด ขอดูหน่อยว่าข่าวดีก่อนสิ้นปีที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เลือกกองที่สองเนี่ย มันเป็นเรื่องอะไร หนึ่งไม้ อืม อัศวินถือเหรียญ อัศวินถือดาบ ระวังในเรื่องของอารมณ์ความใจร้อน การพูดไม่คิดการเดินทางรีบร้อน การเร่งการด่วน อะไรก็ตามที่มันเกิดจากการไม่ได้ไตร่ตรองจะเป็นปัญหานะคะ เออ ผิดพลาดจากความประมาทมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตอะไรขนาดนั้น เจ็ดไม้ เจ็ดถ้วย ได้สำหรับเป็นสี่ถ้วย อะไรที่เคยเสนอไอเดียแล้วไม่ได้ ไม่มีคนเห็นด้วย ไม่มีคนต้องการ หรือมีคนมาชักชวนไปทำอะไรแล้วเรารู้สึกนิ่ง รู้สึกเบื่อ เดี๋ยวมันจะได้รับการ take action เนาะก่อนสิ้นปี หนึ่งไม้เนี่ยเกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นงานใหม่ การเรียนใหม่ สถานที่ศึกษาใหม่ โปรเจกต์ใหม่ งานใหม่ อะไรใหม่ๆ เน้นทำด้วยความแบบมี passion สูงมากๆ มีความ active มีความ productive ทำแล้วได้เงิน มีความรับผิดชอบ มีเรื่องให้ต้องรับผิดชอบเยอะ ทำงานหนักมากๆ ล้ามากๆ ทำทุกอย่างเป็น routine เป็นอะไรที่สม่ำเสมอ แต่ก็ได้เงินเยอะนะ ได้เยอะ ได้มาก ได้ไว ช่วงนี้อาจจะอยู่ไม่ติดกับที่ แต่การอยู่ไม่ติดกับที่ทำให้ได้ ได้งานแล้วก็ได้เงินน่ะ บางคนอาจจะเสียเงินกับการลงเรียนคอร์สใหม่ ลงเรียนคลาสใหม่ เพื่อให้ได้ใบประกอบวิชาชีพมาก็ได้ แต่ว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะที่เลือกเรียนน่ะ ไม่ได้ไตร่ตรอง แค่เห็นแล้วอยากเรียนก็โอเคจ่ายเงินแล้วก็รีบไปเรียนเลยอะไรอย่างงี้ก็ได้ ทีเนี้ยอยากให้ระวังนิดนึง ทำอะไรให้ไตร่ตรองให้คิดดีๆนะคะ ช่วงนี้เดินทางบ่อย ให้มีสติให้รอบคอบอย่าประมาท เอ่อ การงานเนี้ย ไอ้ที่ได้เริ่มทำใหม่ ถามว่าดีไหมลูกค้ามาเรื่อยๆ ข่าวดีมาเรื่อยๆ เด่นแต่เรื่องการเดินทาง แต่บอกไว้เลยว่าเหนื่อย มีการแข่งขันสูง มีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือก็จริง แต่ตัวเราเองจะต้องเหนื่อยในการลงมือทำและในการปฏิบัติหนักมากอยู่คนเดียว บอกไว้เลยว่าสำหรับคนที่เลือกกองที่สองอะเป็นคนขี้เบื่อง่าย แต่ว่าเจ้าไอเดีย ไอเดียเยอะ ฉะนั้นให้มีสติในการเลือกมาทำ แล้วดูเหมือนว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นไอเดียที่อยู่ในหัวมันจะได้หยิบยกมาทำสักหนึ่งอย่าง ก็ถามว่าประสบความสำเร็จไหม ประสบความสำเร็จ อะไรที่เพ้อฝัน อะไรที่ฝัน อะไรที่เล็ง อะไรที่คิดไว้อะให้หยิบมาทำ ให้มันลงมือทำ เน้นในเรื่องการลงมือทำ ต่อให้มันมีอุปสรรคหรือมีคู่แข่งมีการแข่งขันสูงเยอะบอกได้เลยว่าประสบความสำเร็จแน่นอน ก่อนสิ้นปีเนาะ ไอ้เรื่องความประสบ อะ การประสบความสำเร็จเนี่ย เราแค่รู้สึกว่ามันมาไวไปไว ฉะนั้นรีบคว้าโอกาสนี้ไว้นะคะ โอเค สำหรับคนที่เลือกกองที่สองก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะ กองที่สามนะคะ พระอัคนี โอเค โดดเด่นในคนที่เกิดวันพุธ วันเสาร์เลขสี่เลขเจ็ดในวันเกิดเนาะ สิ่งสิ่งนี้ทำให้เรานึกถึงพิธีบูชาไฟจากฝั่งฮินดูฝั่งพราหมณ์ ถ้าใครเคยไปพระพิฆเนศคลองเขื่อนอ่ะ เขาจะมีพิธีบูชาไฟอันนั้น บางคนอาจจะเคยทำ บางคนอาจจะไม่เคยทำ แต่เชื่อเถอะว่าคนที่เลือกกองที่สาม ใครที่มีจิตใจบริสุทธิ์ แล้วก็ทำแต่สิ่งที่มันเป็นบริสุทธิ์อ่ะ เขาเรียกว่าจะได้รับผลตอบแทนที่ดี ในช่วงนี้พลังงานค่อนข้างที่จะดี แต่ระวังในเรื่องของความใจร้อน ความ active จนเกินไป productive จนเกินไป แล้วมันจะแบบ ถามว่าความร้อนมันดีไหม มันก็ดี แต่ว่าร้อนมากเกินไปมันก็ไม่ดีอะ หวังว่าจะเข้าใจเนาะ โอเค เดี๋ยวขอเช็คพลังงานของคนที่เลือกกองที่สามหน่อยนะคะ สี่ดาบ Strength คนเกิดลัคนาราศีสิงห์ได้นะ เรากำลังจะพูดว่ามันมีแรดอยู่ในรูปใช่ปะ ค่อนข้างที่จะรู้สึกถึงความอดทน ความต่อสู้ ความไม่ย่อท้อสามเหรียญ Temperance แล้วก็แปดไม้ใต้สำรับเป็น The Hierophant อีกแล้ว เอ่อ เลขสี่เลขสามในวันเกิดธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ลัคนาราศีพฤษภสิงห์ แล้วก็ธนู ก่อนหน้านี้เด่นในเรื่องการศึกษา การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ การเข้าหาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หากมีปัญหาจะได้รับการแก้ไขบางคนเน้นในเรื่องการเรียนต่อบางคนบวช บางคนถือศีล บางคนทำในสิ่งที่ดีแล้วก็ได้รับในสิ่งที่ดี ไม่ว่าจะมีเหตุผลมี เอ่อ ไม่ใช่ <laughs> โทษที เออ ไม่ว่าจะมีปัญหาหรือมีเรื่องราวอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันจะ มันถูกแก้ไขไปหมดแล้ว แล้วทีเนี้ยคนที่เลือกกองที่สามหากไม่ป่วย ล้มหมอนนอนเสื่ออยู่เฉยๆ ติดไข้ไม่สบายลุกไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันจะไปตกอยู่กับคำว่าขี้เกียจจนรู้สึกไม่อยากทำอะไรเลย แต่คนที่เลือกกองที่สามอะก็ได้รับงานยาก งานที่มีอุปสรรค งานที่ตัวเองไม่ถนัด เอ่อ แต่ก็ต้องลงมือทำเอง เป็นเรื่องราวที่ไม่เคยทำมาก่อน แต่ก็ทำได้ รับมือได้ ถ้าเป็นผู้หญิงนี่นะ ทำได้ทุกอย่างเลยที่ผู้ชายทำ เราแทบจะไม่ต้องพึ่งพาผู้ชายเลยก็ได้ เรียกได้ว่าเป็นหญิงแกร่ง เจอเรื่องยากแต่รับมือได้ดีประสบความสำเร็จด้วย มีความฉลาด มีความรอบรู้ มีความดุดัน และมีความแข็งแกร่งอยู่ในตัว โดดเด่นในเรื่องของงานช่างงานประติมากรรม การทำเกี่ยวข้องกับสถาปนิก การทำสัญญา การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม การสร้างโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งขึ้นมาแล้วก็เกือบที่จะประสบความสำเร็จแล้ว การเจรจาการทำสัญญากับลูกค้า การทำสัญญากับทีม มันเด่นในเรื่องการพูดคุยกันได้ทำในสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบ แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปรับเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดี รู้สึกเหมือนว่าจะโดดเด่นในเรื่องออนไลน์ด้วยบางคนเนี่ยวางแผนการเดินทาง เออ กำลังจะเดินทางจะไปไหนสักที่หนึ่ง งานในช่วงนี้เข้ามาเรื่อยๆ เด่นในเรื่องการพูดการเจรจาการสื่อสารหรืออะไรที่ไม่ได้คิดเนาะ โอเค เดี๋ยวขอเช็คลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่สามนะคะ คนเกิดวันพฤหัสค่ะ คนเกิดวันพุธ คนเกิดลัคนาราศีตุล แคปริคอร์น เอ่อ ลัคนาราศีมังกร คนเกิดวันอังคารนะ แล้วก็จริงๆไม่ค่อยอยากอ่านไพ่ที่ร่วงเลย แต่ถ้าอยากรู้ก็จะบอกว่าร่วงไปอ่ะ คนเกิดวันเสาร์ไพ่ที่ร่วงเมื่อกี้อ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันดีกว่าว่าสำหรับคนที่เลือกกองที่สาม เรื่องราวดีๆข่าวดีสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นก่อนหมดปีสองห้าหกเจ็ดเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรเอ่ย นึกถึงตัวเองนะคะเก้าดาบ ขอเรื่องดีทำไมขึ้นเป็นเก้าดาบ โอเค แปดไม้ The Emperor หนึ่งเหรียญ ดีมาก ขอร้อง เลิศมาก เออ The Lover ใต้สำรับเป็นเจ็ดถ้วย อะไรที่คิดอะไรที่ฝันไว้แล้วเครียดแล้วคิดว่ามันจะทำไม่ได้ มันจะไม่เกิดขึ้น คือเราอะตอนแรกอยากเปิดขยายเก้าดาบมากเลยอะ แต่ทีเนี้ยไพ่ทุกอย่างมันส่งเสริมมันขยายตัวมันเองหมดแล้วว่า กองที่สามเนี่ยมันมีไอเดียมันมีความคิดมันมีเรื่องที่อยากทำแต่ก็ไม่กล้าทำไปเสนอใครมีคนไม่เห็นด้วยแบบเช่นสมมติฉันอยากเป็นหมอดูฉันไปปรึกษาเพื่อนปรึกษาครอบครัวทุกคนแบบว่าอย่าทำเลยมันไม่ค่อยดีมันมันไม่โอเคมันมันไม่เธอมันก็มีหมอดูเยอะแล้วแล้วเธอจะเป็นหนึ่งในนั้นหรอมันไม่มีใครสนใจมันไม่มีใครเห็นด้วยหรอกอะบางคนอาจจะไม่ได้อยากเป็นหมอดูแต่นี่คือการยกตัวอย่างทีนี้มันก็เลย feedback กลับมาที่กองที่สามว่าเครียดมากคิดเยอะคิดมากมากๆอยากทำแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะพูดไปปรึกษาใครไปก็ไม่มีใครเห็นด้วยเลยแต่เชื่อไหมว่าอะไรก็ตามที่มันเสนอไอเดียไปแล้วมันไม่ได้รับ feedback กลับอะเหมือนกองที่สามจะทดลองทำต่อให้รู้ว่ามีอุปสรรคต่อให้รู้ว่าอุปสรรคมันเล็กน้อยด้วยนะจริงๆแล้วอะเออออกแนวแบบว่าถ้าเราไม่ลงมือทำในสิ่งที่เราคิดในสิ่งที่เราต้องการเราจะเครียดมากๆแล้วเราจะไม่สามารถคลายความเครียดนี้ได้กองที่สามก็เลยเลือกที่จะอ่ะเอาวะลองทำตามใจตัวเองแล้วสรุปแล้วผลลัพธ์เกินคาดงานเข้าเข้ามาเรื่อยๆการเดินทางเข้ามาเรื่อยๆข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆมีหลายสิ่งหลายอย่างอะที่ไม่ได้ plan ไว้มันเข้ามาเรื่อยๆทีเนี้ยบางคนอาจจะเครียดคิดเยอะคิดมากกับในเรื่องงานที่เข้ามาหรือในเรื่องการเดินทางที่ไม่ได้วางแผนเข้ามาก็ได้จริงๆกองที่สามอะดีที่สุดในสามกองที่เปิดมาเลยโดดเด่นในเรื่องอำนาจวาสนาบารมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้อำนาจแต่แลกมากับงานที่หนักมากๆแล้วก็ข้อเสียอาจจะเป็นในเรื่องของภาระและความรับผิดชอบที่จะเยอะมากๆแต่ให้เก็บ connection ในการทำงานนี้ไว้มันจะส่งเสริมให้ตัวเราเองอะเติบโตและพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งข่าวดีที่สองเป็นเงินก้อนใหญ่บางคนอาจจะได้เป็นตัวเงินเลยตัวเลขเลยก้อนใหญ่ของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะบางคนไม่ได้เป็นตัวเลขแต่ว่าได้เป็นข่าวดีได้เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ได้เป็นเรื่องดีๆที่เข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึก happy มากๆแล้วก็อุ่นใจสุดท้ายข่าวดีที่จะเข้ามาเป็นในเรื่องของความรักผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างที่จะให้ความเอ็นดูเจอคู่ที่แท้จริงเจอคนรักที่ดีเจอความรักที่ดีหรืออยู่รายล้อมด้วยคนที่รักและเอ็นดูเราก็ได้ถ้ามันไม่ใช่เด่นในเรื่องความรักในเชิงชู้สาวฉะนั้นสำหรับคนที่เลือกกองที่สามไม่ว่าอะไรก็ตามที่เครียดคิดเยอะคิดมากอยู่ให้ลองทำไปก่อนลองแบบหลับหูหลับตาทำไปก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวจะเจอทางของตัวเองแล้วเดี๋ยวจะเจอ connection ใหม่จะเจอโอกาสใหม่ๆเรื่องราวดีๆที่ที่รู้สึกว่าทำแล้วมันจะดีและประสบความสำเร็จมากๆสำหรับคนที่เลือกกองที่สามก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ